365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 244 บทที่ 2 ชุมชนมนุษย์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1877 กระแสเรียกของมนุษย์คือการได้รับเรียกให้แสดงภาพลักษณ์ของพระเจ้า และรับการเปลี่ยนแปลงให้เหมือนกับภาพลักษณ์ของพระบุตรพระเจ้า กระแสเรียกนี้มีลักษณะเป็นส่วนตัว เนื่องจากว่าแต่ละคนได้รับเรียกให้เข้าไปรับความสุขกับพระเจ้า การเรียกนี้ยังเกี่ยวข้องกับชุมชนมนุษย์โดยส่วนรวมด้วย ตอนที่ 1 บุคคลและสังคม มนุษย์ได้รับเรียกให้ดำเนินชีวิตร่วมกันเป็นชุมชน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1878 มนุษย์ทุกคนได้รับเรียกให้มุ่งไปหาจุดหมายเดียวกัน คือมุ่งหาพระเจ้านั่นเอง มีความละม้ายคล้ายกันอย่างหนึ่งระหว่างเอกภาพของสามพระบุคคลของพระเจ้า กับความเป็นพี่น้องที่มนุษย์ต้องสร้างให้มีขึ้นระหว่างกันในความจริงและความรัก ความรักต่อเพื่อนมนุษย์แยกไม่ได้จากความรักต่อพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1879 บุคคลมนุษย์จำเป็นต้องมีชีวิตสังคม เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นอะไรพิเศษสำหรับมนุษย์ แต่เป็นข้อเรียกร้องของธรรมชาติมนุษย์ โดยการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น โดยการรับใช้และสนทนากับเพื่อนพี่น้อง มนุษย์ย่อมพัฒนาสมรรถภาพทุกอย่างของตน และดังนี้จึงตอบสนองกระแสเรียกของตน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1880 สังคม เป็นการที่บุคคลจำนวนหนึ่งมารวมกันอย่างมีระเบียบ โดยมีหลักการเรื่องเอกภาพที่อยู่เหนือแต่ละบุคคล สังคมซึ่งเป็นสิ่งที่แลเห็นได้และเป็นจิตในเวลาเดียวกันย่อมดำรงอยู่ในกาลเวลา รับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตและเตรียมอนาคต อาศัยสังคม มนุษย์แต่ละคนเป็นทายาท เขารับมรดกเป็นพรสวรรค์ที่ทำให้ตนร่ำรวยและต้องทำให้พรสวรรค์นี้เจริญเติบโตผลิตผลเพิ่มขึ้น ถูกต้องแล้วที่แต่ละคนต้องสละตนเองเพื่อชุมชนที่เขามีส่วนเป็นสมาชิกและมีหน้าที่ต้องเคารพผู้มีอำนาจปกครองเพื่อความดีของส่วนรวม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 1881 แต่ละชุมชนถูกจำกัดโดยจุดหมายของตนและดังนี้จึงต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้โดยเฉพาะ แต่บุคคลมนุษย์ย่อมเป็นและต้องเป็นจุดเริ่มต้น เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องและเป็นจุดหมายของสถาบันทุกอย่างในสังคม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 1882 สังคมบางชนิดเช่นครอบครัวและรัฐสอดคล้องโดยตรงกับธรรมชาติของมนุษย์ จึงมีความจำเป็นสำหรับมนุษย์ เพื่อจะส่งเสริมให้ผู้คนมากที่สุดเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตสังคม จึงต้องส่งเสริมการก่อตั้งสมาคมและสถาบันต่างๆที่มีการเลือกได้อย่างอิสระเสรีเพื่อจุดประสงค์ทางเศรษฐกิจและสังคม เพื่อกิจกรรมทางวัฒนธรรมและการหย่อนใจ การกีฬา การอาชีพต่างๆรวมทั้งกิจกรรมทางการเมืองไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับชาติใดชาติหนึ่งหรือกับนานาชาติ การก่อตั้งสมาคมเช่นนี้แสดงออกถึงแนวโน้มตามธรรมชาติที่ผลักดันมนุษย์ให้รวมตัวกันเพื่อบรรลุจุดหมายที่อยู่เหนือความสามารถของแต่ละคน การก่อตั้งสมาคมเช่นนี้ย่อมพัฒนาคุณภาพของบุคคล โดยเฉพาะการมีความคิดริเริ่มและความรับผิดชอบและยังช่วยปกป้องสิทธิของเขาด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 1883 แต่การก่อตั้งสมาคมก็มีอันตรายด้วยเหมือนกัน การที่รัฐเข้ามาแทรกแซงมากเกินไปอาจคุกคามอิสรภาพและความคิดริเริ่มส่วนตัวของแต่ละบุคคลได้ด้วย คำสอนของพระศาสนจักรมักขยายความเน้นหลักการที่เรียกว่าการกระจายอำนาจ ซึ่งหมายความว่าสังคมในระดับสูงกว่าต้องไม่เข้าไปจัดการเกี่ยวกับชีวิตภายในของสังคมในระดับต่ำกว่า ทำให้สังคมนี้พ้นจากบทบาทของตน แต่ตรงข้ามต้องเข้าไปสนับสนุนและช่วยเหลือในความจำเป็นให้สังคมนี้ทำงานร่วมกับสังคมส่วนอื่นๆ โดยมุ่งหาแต่ประโยชน์ส่วนรวมเท่านั้น หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1884 พระเจ้าไม่ทรงประสงค์จะสงวนการใช้อำนาจทั้งหมดไว้สำหรับพระองค์เท่านั้น พระองค์ทรงมอบให้สิ่งสร้างแต่ละอย่างที่มีความสามารถได้ทำหน้าที่ต่างๆตามที่ธรรมชาติของตนทำได้ เราจึงต้องเอาอย่างวิธีการปกครองเช่นนี้ในชีวิตสังคมด้วย วิธีการที่พระเจ้าทรงใช้ในการปกครองโลกนี้ที่แสดงให้เห็นว่าทรงคำนึงถึงเสรีภาพของมนุษย์ด้วยนี้ควรต้องเป็นพลังบันดาลใจผู้ที่ปกครองสังคมมนุษย์ด้วย เขาเหล่านี้ต้องปฏิบัติตนเป็นผู้รับใช้พระญาณเอื้ออาทรของพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1885 หลักการการกระจายอำนาจอยู่ตรงข้ามกับทุกรูปแบบของการรวมอำนาจ กำหนดขอบเขตของการที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง พยายามที่จะนำปัจเจกบุคคลกับสังคมให้เข้ามามีความสัมพันธ์กันอย่างกลมกลืน พยายามที่จะรื้อฟื้นระเบียบความกลมกลืนแท้จริงระหว่างชาติให้เกิดขึ้นอีก
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า